สวัสดีครับส่องชัดๆวันนี้กับ พระยายเขียด วัดนิคมสถิต วงเล็บวัดยางแดง อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี พระรุ่นนี้ได้สร้างในปีพุทธศักราช 2505 เรามาดูรายละเอียดของพระพิมพ์นี้ รุ่นนี้กันเลยครับ เบื้องต้นครับเราดูถึงความคมชัดของพิมพ์พระ มิติของพระ ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง ด้านใต้ฐาน ต่อจากนั้นครับเรามาส่องชัดๆกันครับ เบื้องต้นครับเราดูไปที่บริเวณใบหน้าองค์โดยรวมทั้งหมด จะเรียวยาว บริเวณลูกตาทั้งสองข้าง จะโปน ด้านขวามือที่เห็นอยู่ณขณะนี้ จะใหญ่กว่าด้านซ้ายเล็กน้อยให้เราสังเกต ร่องเบ้าในตาจะร่องนั้นลึก เหนือหน้าผากจะนูนเล็กน้อย เหมือนใส่หมวก ปลายปี จะยาวแหลม บริเวณหูให้เราสังเกตด้านใน จะมีกางเล็กน้อย ด้านซ้ายมือ จะเรียบ บริเวณจมูก สันจมูก เป็นแท่ง บริเวณปาก ด้านบน จะใหญ่ ปกคลุมด้านล่างเล็กน้อย ด้านบนลักษณะจะยุบเป็นแอ่ง บริเวณคางจะเว้าลงมาเห็นได้ชัด เป็นร่องมิติ สังกติที่พาดจะมีร่องอยู่สองเส้น ริ้วจีวรเป็นชั้นเป็นกลีบดูเรียบร้อย ด้านหน้าอกจะเห็นปทุมถันนูนขึ้น ในซอกด้านในให้เราสังเกตร่องจะเว้าลึกเป็นสามเหลี่ยม ด้านขวามือกลีบริ้วจีวรจะดูละเอียดเรียบร้อยและอ่อนช้อย ตั้งแต่บริเวณแขนจนถึงข้อพับและแขนด้านล่าง บริเวณหน้าตักที่มือวางรอง จะเห็นนิ้วโป้ง และนิ้วชี้ ส่วนด้านซ้าย ให้เราสังเกตจะเห็นร่องไหปลาร้าเล็กน้อยและมีลำแขนท่อนใหญ่ลงมา มือจะวางแบไว้ทั้งหมด บริเวณหัวเข่าจะนูนและปลายขาปลายเท้านั้นจะแบนราบ ปลายเท้าแบนราบ สังเกตดีๆเราจะเห็นนิ้วโป้งของนิ้วเท้า ด้านซ้ายมือลงมา จะเห็นกลีบริ้วจีวรเล็กน้อย ปลายเท้าลงไป นั่งขัดสมาธิอย่างเรียบร้อย อาสนะที่เราเห็นจะเป็นลักษณะเหมือนฐานบัว เป็นกลีบ เป็นสัน เป็นแท่ง ดูประณีต จะอ่อนช้อยตั้งขึ้น ด้านล่างลักษณะจะเป็นเห็นเป็นเส้นลักษณะเหมือนพานวางเอาไว้ เป็นร่องให้เราสังเกต จะเห็นร่องทั้งหมด จะนูน พื้นฐานของพรานจะวางเป็นกลีบ ร่องด้านในของพานให้เราสังเกตร่องเว้าลึกลงไป เห็นเป็นช่องไฟ ทั้งสองด้าน ต่อจากนั้นเรามาดูด้านบน ด้านหลังของฉาก เป็นรัศมี กระจายไปให้เราสังเกต ร่องเว้าลึก เป็นก้าน เป็นรัศมี เป็นร่อง ต่อจากนั้นเรามาดูด้านหลังเริ่มจากด้านบน จะโค้งมน ยัน เป็นร่อง ด้านในเป็นร่องของยันทั้งหมดดูความประณีต ความเรียบร้อย เนื้อของผงวิเศษ ให้เราสังเกตดู จะมีผงพุทธคุณต่างๆ ผงอิทิเจปัทมังตรีนิสิงเหมหาราชผงพุทธคุณ ผงสัตนาเค ผงเกสรดอกไม้108 ผงลูกไม้คนธรรม ดอกบัวหลวงเป็นหิน ข้าวสารดำเป็นหิน ผลเปลือกราก ต้นดอกลูกพันธุ์พญาไม้ มีส่วนผสมของผงว่านหลวงปู่ทวด 2497 ต่อจากนั้นเรามาดูด้านข้างของพระรูปนี้ ด้านขวามือ เริ่มจากด้านบนให้เราสังเกต ปลายจะงอเล็กน้อยไปทางด้านซ้ายมือของหน้าองค์พระ ขอบข้างของพระจะหนา มีการอ่อนตัวเล็กน้อยเนื่องจากอายุของพระ เห็นไขว่านของพระ ธรรมชาติของพระ ต่อจากนั้นเรามาดูด้านซ้ายมือ เริ่มจากด้านหน้า พลิกด้านซ้ายมือ พระองค์นี้จะงอไปด้านหน้า ด้านหน้าพระอยู่ส่วนไหนจะงอขึ้นไปทางส่วนนั้น พระจะหนา ด้านข้าง จะเห็นมวลสารไขว่านผุดขึ้นโดยธรรมชาติ รอยเหี่ยวย่นเกิดจากธรรมชาติของวัตถุดิบ มวลสารมงคล ต่อจากนั้นเราไปดูด้านใต้ฐาน จะหนามีห่อเหี่ยวย่น และยุบเป็นแอ่งด้านในเป็นร่อง ยุบตัวเป็นแอ่งให้เราสังเกตดูอีกครั้งหนึ่ง ด้านในจะยุบเหมือนท้องกระทะ พระคาถาของการบูชาของพระยายเขียด เพียงตั้งนะโมสามจบตามด้วย พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด พระพุทธเจ้าย่างบาท ศัตรูวินาศ อิติปิโสภควา พุทธคุณจะโดดเด่นเรื่องแคล้วคลาดถึงขั้นคงกระพัน เมตตามหานิยม สามารถทำน้ำมนต์เพื่อสะเดาะเคราะห์ พระอาจารย์ที่ผู้ปลุกเสกในพระชุดนี้จะเป็นพระครูวิสัยโสพลทิม แห่งวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปให้กับผมด้วยนะครับ หรือเข้าไปในช่องของ YouTube พิมพ์คำว่า ZJWOM ZJWOM 545953 จะเจอรายละเอียดของการทำคลิปภาคก่อนหน้านี้ทั้งหมด พระที่ทำไปแล้วจะมีพระรอดมือโตของหลวงพ่อกวย พระสมเด็จหลังศิวดีหลวงพ่อกวย ปลัดขิกหลวงพ่อกวย พระสมเด็จหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ เหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญ พระสมเด็จหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือ เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค หลวงพ่อเงิน วัดบางคลาน ขอบคุณสำหรับคลิปนี้